สวัสดีเพื่อนพ้องในน้องพี่ทุกคนครับพบกับผมกับ kigrolet นะครับผม นี่คือเกม One Piece Bounty Rush นะ ซึ่งมีเพื่อนๆหลายๆคนบอกว่าเนี่ยเล่นเกมให้ดูหน่อยอะไรเงี้ยก็โอเค วันนี้มาลองดูกันนะ ซึ่งเกมที่เราจะเล่นวันนี้ก็คือ One Piece Bounty Rush ครับผม ตัวที่เราจะเล่นวันนี้ก็คือนี่ครับผมนี่ลูฟี่ NIKA นะซึ่งเราเปิดได้ ซึ่งจะบอกว่าเหรียญที่เราใส่เนี่ยคือตามนี้นะคืออย่าใส่ตามเพราะเราใส่มั่วครับผมนี่ ซึ่งอันดับแรกเนี่ยคือที่เราใส่เหรียญลูฟี่เพราะว่าฟื้นฟูพลังชีวิตเนี่ยสามเปอร์เซ็นต์นะเมื่อเราเนี่ยซัดศัตรูปลิวอะไรอย่างงี้นะซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่เราซัดศัตรูปลิวเนี่ยเราจะฟื้นฟูพลังชีวิตเนี่ยสามเปอร์เซ็นต์ก็ผมแล้วก็นี่ย่นเวลา cooldown ของ skill หนึ่งเนี่ยลง ห้าเปอร์เซ็นต์ก็ผมเมื่อเราเนี่ยซัดศัตรูปลิวนะพูดง่ายๆก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเนี่ยซัดศัตรูให้ปลิวได้เราก็จะได้ย่นเวลา skill หนึ่งเนี่ยคือลง ห้าเปอร์เซ็นต์ก็ผมนี่เป็นไงพูดง่ายๆคือเหรียญในเซตนี้ถ้าเราซัดปลิวได้ฟื้นฟูพลังชีวิตด้วยแล้วก็ย่นเวลา skill หนึ่งด้วยนะคือใส่สองเหรียญเพราะว่าย่นเวลา skill แบบ สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะซึ่งอันนี้คือใส่มั่วนะคือเราชอบตรงนี้เราก็เลยใส่อันนี้นะถ้าใครมีเซตที่แนะนำก็แนะนำกันไม่ได้โอเคเพราะงั้นมาลุยกันดีกว่าครับผมซึ่ง rank ที่เราอยู่ตอนนี้คือ เอส เอส ครับผมแล้วก็แต้มของ rank เนี่ยคืออยู่ สองพัน กว่านะตอนนี้เราอยู่อันดับที่ สี่พัน กว่าครับผมของเซิร์ฟนะเพราะงั้นบอกเลยว่าค่อนข้างตึงเหมือนกันนะไม่ได้ไม่ใช่เรานะหมายถึง rank เดียว <laughs> โอเค เดี๋ยวว่าตานี้คือจะตึงไหมนะเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามมีนิกะสามตัวเลยนะเคยเจอนิกะสี่ตัวไหม <laughs> บอกเลยว่ายังโหด โอเคเริ่ม ทีมเรามีสายวิ่งอู้สายวิ่งกันทั้งหมดเลยนะ นี่โอเคสายวิ่งสี่ตัวแล้วไม่เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นสายโล่ได้ครับ โอเค อู้ สายฟ้านี่ไกลมากเลยนะ คนไหนเอ่ยโอเคเจอแล้วเจอแล้ว ไม่โอ้ไม่โดน โอเคโทฟี่น่าจะใช้ skill หมดแล้วตัวนี้ ดูดูดิอุ้ย bro โอ้ระวังไอ้ตัวแต่ว่าเจอไอ้ตัวนึงอะ โอเคโอเคโอเค โอเค ทันไหมทันไหมโอเคทันอยู่ มาสายฟ้าไปก่อนโอเคสวยแล้วก็ตุ้มตุ้มสู้ สวย โซโล่ โอเคสวยสวย เก็บ stack ได้อยู่มั้ง โอเคได้อยู่ได้ อุ้ย นี่ โซโลโดดนี่นี่นี่ โอ้ย what's that what's that โซโลไม่สะทกสะท้านเหรอเมื่อกี้ โอเคหนีก่อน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 นี่กะมา นี่กะเกิดใหม่จะมี skill ที่ไม่ได้มันจะมี skill อลังการอยู่ก็ผมต้องระวังนะ โอเค
めんどくせえ。お前らに
นี่อู้ นี่โอเคได้อยู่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  ตูมโอเค
ああ、めんどくせえ。
นี่โอเคอุ้ย อุ้ย โปร โอ้เอาซันจิมาดีกว่าครับผม มันจะหมดเวลาแล้วนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวคิงจะทำอะไรอ้าวโอเคสวยสวย นี่โซโล่เหรอโซโล่อุ้ยหลบได้เหรอ เนื้อ ตูม นี่อุ้ยนั่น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  โอ้ไม่ได้อะเราไม่มี skill ที่แบบ เราไม่มี skill ที่แบบว่า แบบว่าโอ้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ไม่ได้ไม่ได้เราไม่มี skill ที่แบบซัดฟิวอะ โอ้แพ้เลยแพ้เลย
心臓の音。
อ่า นี่โอเคทีมเรามีนิกะสองตัวโซโลและคิงนะ ฝั่งตรงข้ามก็มี โอ้แท้งสองตัวได้ด้วยจริงๆฝั่งตรงข้ามก็มีนิกะสองตัวเหมือนกัน <laughs> แต่เอาตัวอื่นมาก่อน โอเค อย่างน้อยก็โอเค เก็บปล่อยเพื่อนเล่นไปตรงนี้
俺のやりたかったこと全部できる。
เราไปบุกบ้างดีกว่า อุ้ยไม่ได้ไม่ได้แชงแชงแชง แชง ต่อให้เราเป็นอากาศให้เราไม่ได้เก็บ stack ก็ โดนไม่โดนไม่โอเคโดนโอเคเก็บ stack ได้ โอเค skill ได้โอเคนี่ตุ้มตุ้มโอเคโดนโดนโดน โดนโดนโอเคโดนโดน โอเคโอเค
めんどくせえ。
แฉงแฉงแฉงมาแฉง
ああ、めんどく
โอเคโอเค speed ได้ speed อุ้ย โดนเลยตอนนี้คือจังหวะมั่วมากนี่นี่โอ้ไม่โดน จังหวะมั่วจังหวะมั่วไม่รู้ไม่รู้เป็นไงแล้วจังหวะจังหวะมั่ว จังหวะมั่ว โอเคห้าวิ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 โอเคโดนโดนโดนมั่วมาแล้วมั่วมาแล้ว โอเค ชนะแบบมั่วๆด้วยนะ
これが俺の最高地点だ。
โอ้โอ้ได้ เอ็ม วี พี ด้วยโอเคงั้นได้ได้ตาที่จะลงแล้วโอเค <laughs> เราเล่นเราเล่นนะ Good job โอเค thank you bro เพื่อนฝากความหวังมาให้แล้วโอเคบิ๊กมัมจะเล่นธงนี้ไหมยังไงยังไง
奪ってみやがれ。
โอเคปล่อยปล่อยให้เพื่อนเล่นไปครับผม โอเค ปาดไปก่อนหนึ่งทีโอเคช่วยเพื่อนได้อย่างน้อยก็ช่วยเพื่อนได้โอเค
やりたかったこと全部できる。
อ้า ไม่ไม่โซโล่โซโล่แล้วก็ไม่ไม่โดนไม่โดนโดนโดน แต่โดนปลายแต่โดนปลายเล็บเหรอ ไม่ แกปล่อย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 เพื่อนไปปล่อยเพื่อน โดนอุ้ย นี่โอเคซัดปิวได้หลบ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  หลบไปเพื่อนดีกว่าหลบไปเพื่อนดีกว่า นี่โอเคโอเคว้าวโอเคซัดปิวได้ซัดปิวได้กระโดด
めんどくせえ。
โอ้โอเคโดนโดนอยู่โดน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 
めんどくせえ。
นี่ต้องโดนบ้างนะนี่ โอเคยังไงจังหวะนี้ เรา เราใส่จังหวะมั่วกัน
めんどくせえ。
โอเคลงไปข้างล่างดีกว่า เอาใส่จังหวะมั่วอย่างเดียวเฮ้ยเราติดบูทเราติดบูทเราเล่นได้เราเล่นได้ จริงๆไม่ติดบูทก็เล่นได้ลูฟี่เนี่ยโอเค
やりたかったこと全部できる。
โอเค ไม่ ไม่โดนไม่โดนไม่โดนโดนโดนครึ่งหลอด โซโล่โซโล่โอเค โดนแนวเฉียงเหรอนี่โอเคโอเค ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่จังหวะนี้จังหวะนี้ อ้าวโอเคได้ได้ได้โอเค แล้วก็โอ้ยไม่ทันไม่ทันมันตัวไหนฟ้า นี่อุ้ย โอ้ จังหวะมั่วจังหวะมั่ว แล้วก็เต้โอเคจังหวะมั่วจังหวะมั่วชนะชนะ โอ้ เอ็ม วี พี ด้วยโอเค โปรห้าศูนย์ โอ้คะแนนหกพัน โอเคไม่ได้ค่าเลยนะแต่ว่าชิงธงไปได้สามธงครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะถ้าชอบก็ที่อยากให้ทำอีกก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะขอบคุณมากแล้วครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้เจอกันหน้านะ